สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาดูห้องนกของก๊อฟเนาะนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าห้องนกของก๊อฟนั้นมีอะไรบ้างมีนกอะไรบ้างนะคะ คู่นี้นะคะก็จะเป็นหงส์หยกนะคะ ตัวผู้นะคะเป็นฟอโรนะคะ สีม่วง golden เนาะส่วนตัวเมียนะคะเป็นม่วงหน้าเหลืองค่ะก็จับใส่คู่กันไว้นะคะ มาดูตัวเมียตัวนี้นะคะ ก็เอาตัวผู้ออกไปพักเนาะส่วนตัวเมียตัวนี้นะคะ ก็ก๊อฟก็ให้เลี้ยงลูกตัวเดียวนะคะ แล้วก็ช่วยป้อนเสริมด้วยนะคะ แล้วก็อัดอาหารให้เต็มกรงเลยเนาะนะคะ ส่วนกรงนี้นะคะเป็นเลิฟเบิร์ดนะคะ ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดที่ก๊อฟอยากลองเลี้ยงเล่นนะคะ เพราะว่าเลี้ยงเล่นๆเนาะมันก็ดูน่ารักดีอะค่ะ แล้วกรงต่อไปนะคะกรงนี้นะคะก็จะเป็นฟอโรนะคะฮอลแลนด์เนาะกับอังกฤษตัวเมียนะคะ เพราะว่าก็อยากปรับไซส์ฟอโรให้เป็นตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ไข่ก็มีตั้ง 6 ฟองเนี่ยนะคะ นี่เลยนะคะ การทำฟอลโล่ต้องเอาตัวที่มีลายเยอะๆเข้าเนาะมันจะได้ลายชัดๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตัวผู้เป็นโกลเด้นอังกฤษนะคะ ส่วนตัวเมียเป็นฟอลโล่ค่ะ นะคะ ตัวต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายประกวดนะคะ เป็นห่วงจาก เป็นห่วงดังนะคะ นี่อันนี้ก็สายประกวดเนาะตัวเมียอยู่ในรังนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เพิ่งจับคู่ให้มันใหม่เนาะแต่ตัวเมียเข้ารังแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสายประกวดเหมือนกันนะคะ ขนจะดูฟูๆโทรมๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้อาบน้ำให้เขาเนาะส่วนอันนี้นะคะก็เป็นซากุระเนาะหัวมีหมวกนะคะ ส่วนปีกทั้งสองข้างนะคะ ก็จะมีฟูๆเหมือนดอกซากุระนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นฟอโรนะคะ ตัวผู้เป็น golden fallow เนาะส่วนตัวเมียนะคะเป็น split fallow นะคะ แต่ตัวเมียมันเป็นแฟนซีนะคะ ลูกออกมาลายจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะตัวนี้ก็กำลังไข่อยู่นะคะ ส่วนตัวต่อไปนะคะก็เป็นคู่ซากุระเหมือนกันค่ะซากุระนี้นะคะ เป็นนกที่สวยนะคะ มีเสน่ห์ในตัวเนาะนะคะ ช่วงแรกๆ ใครที่เลี้ยงซากุระอาขาแรกๆนะคะ คอลูกจะเอียงหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดเลี้ยงไปเรื่อยๆนะคะ คอจะหายเอียงนะ แล้วแต่ตัวแล้วแต่บางตัวด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอังกฤษสายประกวดนะคะ ลูกที่จริงลูกเขาอะค่ะ เพิ่งลงรังไปนะ แล้วทีนี้เขาไข่อะค่ะ ก็เลยแยกลูกออกไปไว้อีกที่หนึ่งเนาะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นกลุ่มกรงรวมนะคะ ข้างบนนะคะ ก็เป็นซากุระแล้วก็ผสมลูกเสี้ยวลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟอลโล่อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ส่วนกรงนี้ก็มีทั้งฮอลแลนด์แล้วก็มีทั้งอังกฤษนะคะ ส่วนตัวกรงนี้นะคะ จะเป็นอังกฤษสายประกวดล้วนๆเลยเนาะนะคะ เพราะส่วนมากนะคะก็จะเลี้ยงอังกฤษสาย ประกวดนะคะ เพราะว่า ก๊อฟชอบเป็นการส่วนตัวนะคะ เพราะตัวใหญ่แล้วก็หัวฟูด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกรงเพาะนะคะ ตัวเมียก็กำลังไข่เนาะ แล้วอันนี้ก็ตัวเมียก็กำลังไข่เหมือนกันนะคะ แต่ตัวเมียออกมาหาอะไรกินมั้งนี่นะคะ แต่ปกตินะคะ หงส์หยกนะคะ ถ้าเกิดเขาไข่ตัวเมียจะกกไข่ตัวผู้จะเอาของมาป้อนนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นโกลเด้นนะคะ เป็นอังกฤษสายประกวดเหมือนกันนะคะ คู่นี้นะคะเป็นคู่ทองของก๊อฟเลยนะคะ ไข่เยอะนะคะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์จำนวน รอดของลูกก็เยอะนะคะ แล้วก็ให้ลูกสวยด้วยเนาะนี่เลยนะคะ ส่วนมากเขาจะให้ลูกเป็นแฟนซีค่ะ แฟนซีก็คือเป็นลายด่างนั่นเองนะคะ แล้วเรามาต่อไปนะคะ อันนี้ก็ลองเลี้ยง cockatiel เอ้ย cockatiel นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นอังกฤษสายประกวดเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นนกสีนะ ตัวผู้จะเป็น golden นะคะ ตัวนี้เป็น split lutino ด้วยนะคะ ส่วนตัวเมียนะคะก็จะเป็น โคบอนหน้าเหลืองนะ อันนี้ก็สายประกวดเหมือนกันนะคะ เป็นตัวเมียนะคะ ตัวนี้สวยเลยนะนะคะ ห่วงดีด้วยนะ ห่วงดีก็คือห่วงขาเขามาจากฟาร์มดังนะคะ เฮ้ยตัวผู้ตัวนี้เป็นสแปงเทาค่ะ ตัวเมียตัวนี้นะคะ ก็เป็นโคบอนนะคะ ตัวนี้ก็สายประกวดเช่นกันนะคะ ส่วนมากคู่ที่จับทำก็จะมีแต่อังกฤษสายประกวดเนาะนะคะ ตัวผู้ก็กำลังจิกหาข้าวไรกินนะคะ อันนี้ก็เลิฟเบิร์ดนะคะ เอามาลองเลี้ยงเล่นๆเนาะ อันนี้ก็เลิฟเบิร์ดเหมือนกันค่ะ เลิฟเบิร์ดตอนนี้ก็มีทั้งหมด 3 คู่นะ แต่อันนี้จะเป็นหัวขาวนะคะ คู่นี้นะคะก็จะเป็นสแปง ฟ้านะคะ ตัวผู้ตัวนี้ค่ะ เป็นแฟนกับตัวแรกสีเขียวที่เลี้ยงลูกตัวเดียวอะค่ะ ที่ก๊อฟเอาให้เลี้ยงนั่นเองเนาะแต่ก็มาจับคู่ให้เขาใหม่นะคะ แล้วก็เอากรงเพาะออกนะคะ เพื่อให้เขาพักร่างกายด้วยเนาะแล้วก็จับคู่ไปในตัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกรงรวมเด็กที่ลงรังได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็มีทั้งซากุระแล้วก็อังกฤษเกรดทั่วไป แล้วก็เกรด ประกวดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรงรวมนะคะ เด็กๆที่เพิ่งลงรังนะคะ แต่ยังกินเองไม่เป็นนะคะก็เลยเอาอาหารลูกป้อนมาป้อนเสริมนะเช้าเย็นนะคะ การที่หงส์หยกลงรังเราต้องป้อนเสริมด้วยนะบางครั้งเขาอาจกินอาหารยังไม่เก่งนะคะ อาจทำให้เขาตายได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกฮอลแลนด์นะคะ ลูกมือปืนแล้วก็ซากุระด้วยก็อยู่ในนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกอังกฤษสายประกวดทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นนกสีนะก็ทำนกสีไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกรดธรรมดานะ แต่เป็นนกสีสวยนั่นเองเนาะนะคะ ก็กำลังเลี้ยงลูกเหมือนกันเนาะตัวนี้นะคะเป็นสายประกวดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวโปรดของก๊อฟเลยนะคะ ตอนนี้เมียกำลังไข่นะ มีเชื้อด้วยนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะเขาทำเมียไม่เคยท้องเลยนะไม่เคยมีเชื้อเลยค่ะ ตัวเมียก็ไข่ไม่มีเชื้อ แต่ มา 2-3 เดือนนี้ค่ะเขาก็ขึ้นตัวเมียเป็นแล้วเนาะส่วนตัวนี้นะคะก็เป็นสายประกวดเหมือนกันค่ะ ตัวผู้นะคะก็จะเป็นตัวโกลเด้นเนาะตัวเมียก็จะเป็นแฟนซีเขียวนะคะก็จับคู่กันไว้เนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นห่วงจากฟาร์มดังด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็มีให้ดูแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังมาเจอกันใหม่นะ